อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลา วะบะเราะกาตุฮ์น้องๆนักเรียนชั้นป .6 ทุกคนนะครับ วันนี้จะเป็น unit ที่2 lesson ที่ 6 นะครับ lesson ที่ 6 นี้ก็จะเป็นกิจกรรมนะครับที่ หลังจากที่เราได้ อ่านนะครับบทความนะครับ reading passage นะครับจาก lesson ที่ 5 นะครับ เดี๋ยว เราจะมาทบทวนเนื้อหานะครับใน lesson 5 นะครับนิดหนึ่งนะครับ ว่าเรื่องราวใน reading passage เนี่ย มัน มีเรื่องราวอะไรนะครับ เรามาดู paragraph แรกนะครับ หัวข้อของ เรื่องนะครับก็คือ Ivan's movie นะครับก็คือหนัง ภาพยนตร์ของไอวานนะครับ ประโยคแรกนะครับ Ivan really love movies นะครับก็คือไอวานเนี่ย ชอบหรือว่ารัก ภาพยนตร์นะครับจริงๆนะครับรัก อย่างมากเลยนะครับ He liked watching them and he wanted to be a director and a cameraman someday. เขาบอกว่า เขาเนี่ยชอบ ดูนะครับชอบดูหนัง แล้วก็ต้องการที่จะเป็น director นะครับก็คือผู้กำกับแล้วก็ cameraman ตากล้องนะครับ someday ในสักวันหนึ่งนะครับ He secretly liked the idea of being a famous actor too. แล้วก็เขาก็ มีความคิดอยากจะเป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียงด้วยนะครับ He made a lot of funny and interesting videos. เขาได้สร้าง คลิปวิดีโอนะครับที่น่าสนใจแล้วก็ที่ตลกตลกนะครับจำนวนมากนะครับ Videos of his family and his friends at school. ซึ่งวิดีโอนั้นก็เป็นวิดีโอเกี่ยวกับครอบครัวแล้วก็เป็นเพื่อนของเขาที่โรงเรียนนะครับ One day his teacher gave the class a project. วันหนึ่งนะครับอยู่มาวันหนึ่ง ครูของเขานะครับก็ได้มอบโปรเจกต์นะครับ โปรเจกต์มาหนึ่งโปรเจกต์ให้ทำนะครับ นั่นก็คือ teach the class how to do something new นะครับ นั่นก็คือ ให้มาสอน ในชั้นเรียนของเขานะครับ เกี่ยวกับอะไรก็ได้ที่เป็น ความรู้ใหม่ๆนะครับ สิ่งใหม่ๆ นะครับ ทีนี้มาดูparagraph ที่2นะครับ That evening นะครับ ในเย็นวันนั้น Ivan sat in his room for a long time. ไอวานก็ได้นั่งที่ห้องของเขานะครับ เป็นเวลานาน Thinking about his project นะครับ นั่งแล้วก็คิดเกี่ยวกับโปรเจกต์ของเขานะครับ ว่าจะทำในรูปแบบไหน He watched movies and read some books to get the ideas นะครับ เขาก็ได้ดูหนังแล้วก็อ่านหนังสือนะครับ เพื่อที่จะคิดไอเดียขึ้นมานะครับ He got his notebook and pens. แล้วเขาก็หยิบสมุดแล้วก็ปากกาขึ้นมานะครับ He walked around. ก็เขาก็เดินไปรอบๆนะครับ ก็คือลักษณะเหมือนกับกำลังคิดอยู่ Then he had an idea. และในที่สุดเขาก็ได้ไอเดียขึ้นมานะครับ He was an expert cell phone movie director. เขาเนี่ยเป็นผู้กำกับที่ใช้โทรศัพท์มือถือนะครับ ได้เชี่ยวชาญนะครับ I can teach everyone how to make a movie. เขาสามารถที่จะสอนทุกคนนะครับเกี่ยวกับการใช้เกี่ยวกับการสร้างหรือว่าการสร้างภาพยนตร์นะครับ With a cell phone การสร้างภาพยนตร์ด้วยมือถือนะครับ Ivan said. Ivan said ก็คือไอวานเป็นคนพูดนะครับ ต่อไป paragraph สุดท้ายนะครับ First, think of an idea for your movie. ลำดับแรกก็คือให้คิดเกี่ยวกับไอเดียนะครับ ไอเดียของหนังของคุณนะครับ Then write the script. หลังจากนั้นก็ให้เขียนบทนะครับ Think about where you want to film. แล้วก็ให้คิดว่าคุณจะถ่ายที่ไหน and what actors and costumes you need. แล้วก็นักแสดงและก็ชุดที่คุณต้องการที่อยากจะให้มีนะครับ Then film your movie. หลังจากนั้นก็เริ่มถ่ายทำได้เลย Finally, edit the movie on your computer. และขั้นตอนสุดท้ายก็คือตัดต่อหนังของเรานะครับด้วยคอมพิวเตอร์ Cut นะครับ Ivan's movie was a great success นะครับเขาบอกว่าหนังของไอวานเนี่ยประสบความสำเร็จอย่างยิ่งเลยนะครับ He was a cameraman, the director. เขาเนี่ยเป็นทั้งตากล้อง เป็นผู้กำกับ and the stars of his own movie. แล้วยังเป็นดารานักแสดงในหนังของตัวเองด้วยนะครับอันนี้คือเรื่องราวจาก lesson 5 นะครับ ทีนี้ lesson 6 นะครับในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมหลังจากที่เราได้อ่านนะครับ มันจะมีข้อ 1 ใหญ่นะครับมีข้อ 2 ใหญ่นะครับ ก็คือให้นะครับ put the steps to make a movie in order นะครับ ก็คือให้เรียงนะครับขั้นตอนในการสร้างหนังนะครับ ว่าขั้นตอนที่ 1 คืออะไรนะครับเดี๋ยวเอา คำเอาประโยคที่เขาให้มานะครับ มาเขียนใหม่นะครับ ตามข้อตามลำดับข้อเลยนะครับ ประโยคที่เขาให้มานะครับ ก็คืออันแรกนะครับก็คือ edit the movie นะครับ คือ ตัดต่อนะครับ ตัดต่อหนัง write the script นะครับ ก็คือ เขียน บทนะครับ think of an idea นะครับ คิดเกี่ยวกับ ไอเดีย เนื้อเรื่องนะครับ film the movie ก็คือถ่ายทำ choose the place เลือกสถานที่ choose actors เลือกนักแสดงนะครับ นักเรียนก็เรียบเรียงตามลำดับขั้นตอนในการสร้างหนังนะครับ ต่อไปข้อที่3นะครับ ข้อที่3เนี่ย ให้นักเรียนนะครับ complete the chart about your movie สมมุติว่านักเรียนจะ ทำหนังขึ้นมานะครับ ให้นักเรียนคิดนะครับเกี่ยวกับหนังของตัวเองนะครับ idea ก็คือ ก็แปลตามตัวเลยนะครับ ไอเดียหนังเราว่าจะให้ หนังเนี่ยเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ ต่อไป characters นะครับ characters ก็คือ ตัวนักแสดงนะครับ จะให้มี ใครบ้างนะครับ where ที่ไหนนะครับ แล้วก็ what happens นะครับ เกิดอะไรขึ้น กับเรื่องราวของหนังของเรานะครับ ลองนักเรียนลองเขียนดูนะครับ ต่อไป สุดท้ายเนี่ยก็คือให้เอาจากข้อ3เนี่ย มาเรียบเรียงเป็นประโยคใหม่นะครับ ก็เขาขึ้นมาให้นะครับ My movie is about หนังของฉันเนี่ยเกี่ยวกับ อะไรแล้วก็เขียนไปนะครับ ลองเขียนดูนะครับ ครับสำหรับ lesson 6 นะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันอีกที่หนึ่ง lesson 7 and to 8 นะครับ lesson 7ถึง8นะครับ สำหรับวันนี้ก็ goodbye.